สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันมาริซาทินิสันไทเลอร์
ดิฉันเวนิซ่าพาริสเวติกัสค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Power Blazing News
Power Blessing News
เป็นรายการที่จะมานำเสนอข่าวเกี่ยวกับวัยรุ่นนะคะ ภายในโรงเรียนต่างๆค่ะ
ค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นข่าวจริงๆ ค่ะ ที่เราจะมานำเสนอในวันนี้ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวแรกนะคะ เป็นเรื่องราวของหนุ่มวัยรุ่นเลือดร้อนตีกันค่ะ เหตุเกิดจากขอลอกการบ้านแล้วเพื่อนไม่ให้ลอกค่ะ
อ้างมีแฟนแล้วค่ะ
เหตุเกิดที่โรงเรียนก้านกระดานเต่าไก่ทางตอนเหนือนะคะ โรงเรียนก้านกระดานเต่าไก่ทางตอนเหนือนะคะ ไปติดตามเรื่องราวกันค่ะ
ค่ะ ไปติดตามกันค่ะ ข่าวต่อมานะคะ เราจะพาไปดูข่าวที่ผิดกฎหมาย การพนันในโรงเรียนกันค่ะ
ค่ะนักเรียนนะคะแอบเล่นไพ่อูโน่ค่ะ เดิมพันเป็นไก่ป๊อปหน้าโรงเรียนค่ะ เหตุการณ์นะคะก็เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดไม้แกงแก้กระแตแต้แหวนนะคะเรียนวัดไม้แกงแก้กระแตแต้แหวนนะคะ
ค่ะ เราจะขอไปติดตามข่าวนี้กันค่ะ
ค่ะ
ข่าวต่อมานะคะ เป็นข่าวเรื่องการขโมยทรัพย์สินทางปัญญาในโรงเรียนค่ะ เราขออนุญาตเอ่ยชื่อโรงเรียนนะคะ
ค่ะ เหตุเกิดที่โรงเรียนบัวหิมะปูอัดวิทยาค่ะ เรียน บัวหิมะปูอัดวิทยาค่ะ
ค่ะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูเหตุการณ์นี้กันอย่างใกล้ชิดกันค่ะ
ไปติดตามชมเลยค่ะ
ค่ะ เราจะพาไปดูข่าวแรกกันนะคะ ก็คือข่าววัยรุ่นเลือดร้อนตีกันนะคะ แต่ภาพนะคะจะมีวัยรุ่นสองคนนะคะ ที่คนหนึ่งขอลอกการบ้านเพื่อนนะคะ แต่อีกคนหนึ่งก็คือเป็นคนให้ลอกไม่ได้ให้ลอก
ขัดขืนอยู่นะคะ เพราะว่าอีกคนเนี่ยมีแฟนแล้วค่ะ
ค่ะก็เรื่องนี้เราไม่ควรไปยุ่งกับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการลอกการบ้านเพื่อนค่ะ
ค่ะไม่รู้ว่าเกิดจากตรงไหน ค่ะข่าวต่อไปเลยค่ะ
ค่ะข่าวต่อมานะคะก็คือการเล่นพนันนะคะ ก็คือมีไก่ป๊อปเป็นเดิมพัน
ค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของการที่นักเรียนนะคะแอบเล่นไพ่อูโน่กันค่ะ
ค่ะ มีคนร่วมกระทำกันนะคะ4คนเลยนะคะ ในการเล่นพนันในครั้งนี้
ไปดูที่ข่าวต่อไปกันเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะ เราจะพาทุกคนไปดูข่าวการขโมย ในโรงเรียนกันค่ะ ค่ะ เห็นว่าผู้กระทำความผิดนะคะ ขโมยโอ่งค่ะ แต่ไม่รู้ว่าขโมยโอ่งไปทำไมค่ะ
ค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะได้เอาโอ่งมังกรเนี่ยมาคืนแล้วนะคะ
ถือว่ากลับตัวกลับใจได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ค่ะดิฉันเวนิซ่าแพริสเวติกัสเป็นผู้นำเสนอข่าวค่ะ
ดิฉันวอลเลซ่าไทนิสันไทเลอร์เป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ